สวัสดีนะครับเพื่อนๆ Arsenal RTG EP 3 ในเกม FC 26 Ultimate Team ก็ได้กลับมาอีกครั้งเมื่อที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ในที่สุดความพยายามที่เราพยายามทำ quest ปลดล็อกตลาด Transfer Market ตอนนี้ก็ได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ วันนี้ผมจะได้อัปเกรดทีมครั้งใหญ่ ใช้เงินที่มีทั้งหมดรวมถึงเปิดของรางวัล Division Rival และ quest ที่ผมได้ไป grinding มาด้วยนะ วันนี้ทีมของผมจะไม่ใช่หน้าตานี้อีกต่อไป จะไม่ใช่ทีมค่าเคมไม่เต็ม จะไม่ใช่ทีมที่มีนักเตะอะไรก็ไม่รู้ไม่มีนักเตะอาร์เซนอลในทีมแน่นอน เพื่อนๆคนไหนถ้าเพิ่งมาดู EP นี้เป็น EP แรกเนี่ย ก็สามารถย้อนกลับไปดูในเรื่องราวที่ผ่านมาใน EP 1 แล้วก็ EP 2 ได้นะครับเพื่อนๆหรือว่าใครที่ไปดู EP 20 กว่าๆแล้วนั่งทำให้ชินกลับมาที่ EP 3 เนี่ยก็ยินดีต้อนรับอีกรอบนะเพื่อนๆสำหรับกฎของซีรีส์นี้นะครับย้ำอีกรอบเผื่อใครเพิ่งเข้ามาดูนะ ทีมนี้จะเป็นทีมสายฟรีนะผมจะไม่เติม coin ไม่เติม point เขียวเลยนะครับส่วนกฎของซีรีส์นี้นะครับผมจะต้องทำทีม โดยมีนักเตะอาร์เซนอลลงตัวจริงอย่างน้อย 8 ตัวนะครับทุกเกมที่ผมลงเล่นตลอดซีรีส์นี้นะครับผมจะมีสิทธิ์ใช้นักเตะที่ไม่ใช่อาร์เซนอลได้เพียงแค่ 3 คนเท่านั้นนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะ transform ทีมออกมาเป็นอาจจะเป็น full อาร์เซนอล11 ตัวเลยก็ได้ ผมอาจจะยังไม่ขอใช้กฎในเรื่องนั้น โดยผมก็ได้ไปกว้านซื้อนักเตะอาร์เซนอลมาแล้วนะ โดยเฉพาะตัวที่ถูกๆ ราคาไม่เกิน 700-800 เนี่ย อย่างทอสซา เมริโน ซูบิเมนดี้ ทิมเบอร์ มาดูเอเก้ คาราฟิโอรี ลุยส์เกลี่ มอสเกล่า ฮาวเวตนั่นเองนะครับ พวกนี้ก็คือจะเป็นนักเตะ rotation มากกว่านะ ยังไม่ใช่ตัวจริงของผมเท่าไหร่ อาจจะมีเป็นทิมเบอร์ ซูบิเมนดี้สองคนนี้อาจจะเป็นตัวจริงในทีมผม ส่วนที่เหลือเนี่ยอาจจะเป็น super sub หรือเป็นตัว rotation มากกว่า แต่ว่าช่วงต้นๆผมคงยังไม่มีแบบเคียวเคเรส ยังไม่มีแบบทุกตัวฟูๆทุกตัวแพงๆซาลิบาอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะยังมีเงินไม่พอซื้อนะเวลาเนี้ยผมมีอยู่ 20,000 กว่าๆแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คของรางวัลไลวอลดู แล้วเดี๋ยวลองไปซื้อตัวเท่าที่ได้ แล้วเดี๋ยวไปเอาพวกเอเซ่โอเดกาเดแคนไรท์เนี่ยน่าจะเป็น 3 คนที่ผมจะซื้อก่อนในช่วงเริ่มนะ แต่ถ้าเงินเหลือก็อาจจะไปซื้อกาเบรียลมากาเยสไหมลองดู แล้วก็ดาบิดรายาผมก็อยากได้เพราะว่ามันค่อนข้างเก่งเลยนะสำหรับภาคนี้สัตว์ตั้ง87เลย ถ้าได้มาก็ไม่ต้องเปลี่ยนประตูอีกยาวเลย ถ้างั้นเงินไม่พอก็อาจจะไปซื้อเกปามาเล่นก่อนนั่นเองนะครับไหนจะเป็นเรื่องนักเตะอาร์เซนอลหญิงด้วยนะ ที่ผมตั้งใจเอาไว้พวกลีอาวิลเลียมสันโคอี้เคลลี่อะไรเงี้ยซึ่งผมก็ค่อนข้างชอบ ซึ่งมันก็เข้าข่ายของเราเหมือนกันอาร์เซนอลหญิงนี่ก็นับด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นไหมนะครับทีมของเราจะ transform เป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของ EP นี้กันเลยครับ Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม FC 26 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุดพิเศษแจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ผมมาตื่นเต้นมากเลยนะ ผมอุตส่าห์อดทนรอแบบสุดๆแล้วกว่าจะทำ quest ผ่านซึ่งแม่งใช้เวลานานมาก ผมต้องไปเสียเวลาเล่นโหมด moment ผมต้องเสียเวลาไปเล่น Squad Battle โคตรเยอะ ถ้าเพื่อนคนไหนยังปลดไม่ได้ก็อย่าลืมไปทำ quest ให้ครบนะครับ เพื่อนๆต้องผ่าน quest ที่มีชื่อว่า On Your Way อันนี้ก่อนนะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่ผมแนะนำการปลดตลาดก็ไปย้อนดูได้ ต้องผ่านทาง Diving In Venturing Out New Beginning และก็ On Your Way ถ้าเกิดว่าต้องทำ4กรุ๊ปเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างมันก็ได้ผ่านไปหมดแล้วนะครับ ผมเป็นไทยแล้ว แล้วก็ สามารถซื้อขายนักเตะได้ตามใจชอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอไล่รับ quest ไปก่อนนะ นี่ไงของรางวัล Rival มาดูกันซิว่าเราได้อะไรบ้างก็ต้องเก็บตั้ง 10 win เลยนะกว่าจะได้มา Division 8 แบบเก็บ win ครบ 30 คะแนนเนี่ยก็จะได้แพ็คแค่นี้เองนะสำหรับช่วงต้นภาคได้เงิน 4,500 Premium Gold แบบ untrade อันนึง PP 80 1ใน 3 2 อัน แล้วก็ 75คูณ10 ซึ่งถือว่าเป็นแพ็คความหวังของเราแล้วแหละนะครับ เริ่มเปิดกันเลยนะครับ มีแพ็คการันตี inform นะที่ทำ quest มานะครับ max 86 ก็มีโอกาสออกปูริสิก มีโอกาสออกแรงกาเวนแบกหรือเอลเดอร์มิลิเต้าได้ด้วยนะ อู้ <laughs> ให้อะไรผมมาเนี่ยอุ้ยสตาร์ของลีดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวนี่ที่ดีอยู่นะเนี่ยผมว่าผมจำได้ว่า playstyle มันเยอะ เออ ใช่ นี่น่าสนใจเลยนะเนี่ยใบนี้นะครับอ่ะ78 1ใน 3ไหนลองดูสิ ปึ้ง ปึ้ง อันนี้ได้ซัมโบอากาซ่านะครับ80 1ใน 3เคียวเคเรสโอ้บอกเลยว่ายาก เอาให้ได้ตัวดีๆก่อนเถอะ ไม่ต้องอาร์เซนอลหรอกอาร์เซนอลนี่ยากเลย ผมไม่ลุ้นแล้ว เอาตัวดีๆไปก่อน เรามีโควต้าอยู่ 3 ตัวถ้ามันออกโหดๆมา แต่ดูสีมันแบบสว่างน้อยๆอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยโหดหรอก ถ้ามันจะตัวใหญ่มันจะวงแบบ วงมันจะกว้างเหมือนมันโหลดนานๆนะเหมือนมันชาร์จพลังอ่ะ ถ้าได้ตัว rate สูงๆอะนะสำหรับ PP นะครับ82แรโกนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ไม่ stat สูงนะเอ้ย อุ้ย อู้ อู้เนี่ยอาร์เซนอลตัวแรกที่ผมเปิดได้ในซีรีส์นี้เลยนะเว้ย เนี่ยเพิ่งจะซื้อเมื่อกี้เองเนี่ยเพิ่งจะซื้อตัวแบบปกติของมันมา พระเอกซีรีส์จากปีที่แล้วก็มาเลยว่ะโอ้โหเหลือเกิน เนี่ยเพิ่งซื้อ800เมื่อกี้เอง เดี๋ยวขายคืนละ โอ้ยดีใจจังเลย นี่ใครเนี่ย มาชัดซูเซ่ไอกองหน้าของจอร์เจียเนี่ยใช่ไหมชัดเลย75คูณ10 อันที่เราคิดว่าค่อนข้างสำคัญกับเรานะครับ มาดูกัน Let's go ขออุโมงค์ลึกๆนะ ลึกๆจริง ลึกจริง เฮ้ย จริงไหมเนี่ย ต้องงั้น <laughs> เออว่าแววแม่งดีจริงว่ะเพื่อนๆโอเลกาเฟิร์สโอนว่า โอ้โห สุดยอด ไม่ต้องซื้อแล้ว แค่นี้ก็ดีใจแล้ว3 EP แม่งไม่ออกตัวอาร์เซนอลเลยเพิ่งมาออก EP 3เลยว่ะรัวๆวู้ เกิน แค่นี้ก็ดีใจแล้วเพราะเราต้องซื้ออยู่แล้วเมื่อกี้ผมพูดอยู่แล้วว่า ผมซื้อโอเดกาดคนแรกแน่ เพราะว่าสำคัญที่เราต้องมีกัปตันทีมอยู่ก่อน นี่เป็นนักเตะที่ผมรักที่สุดในอาร์เซนอลชุดนี้แล้วนะครับ แน่นอนอันดับหนึ่งในโหมด moment นะครับ ตอนนี้ผมได้ grinding ไปเยอะมากนะครับ ใครยังไม่ได้เล่นก็อย่าลืมไปเก็บดาวกันได้นะเนี่ยมันค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ ผมก็เล่นทุกอันเลยดีกว่านะครับ ผมก็ได้เก็บดาวมา 60 ดวง มันก็จะได้แพ็ค rare player pack แบบขายได้อันนึงนะครับ ก็ไม่ต้องได้อาร์เซนอลก็ได้นะสำหรับอันนี้ผมขอตัวแพงๆแล้วกัน ผมจะได้เอาเงินไปซื้อตัวอื่นอีกนะครับ เพราะว่า ถ้าเงินมันได้เยอะผมก็จะได้ทั้งกาเบรียลได้ทั้งเคลลี่ที่อยากได้เนี่ยก็อาจจะได้เยอะกว่าเดิมนะครับ ขอสัก 40,000 แล้วกันนะ 40,000 จากซองนี้ก็พอใจแล้วแต่ว่ามันก็มีโอกาสออกแบบไม่กี่พันเหมือนกันนะก็เดี๋ยวลองดูกันแล้วกันครับ ลุยลึกว่ะมีเงินเข้ากระเป๋าแน่นอนโอ้โหแต่มันไม่ใช่ตัวแพงอะดิ โอ้ย ก็ยังได้บ้างแหละวะเพื่อนๆ stat ตั้ง89นะปาปีลีออนแต่ยิ่งโอกาสว่าข้างในอาจจะมีแบบว่าตัวอื่นอีกไหมอ่ะแบบเมสซี่ซ่อนอยู่ข้างหลังอะไรอย่างงี้ได้ไหม อู้ขายได้หมดเลยไม่ใช่หรอโอ้โอเค inform ที่แน่เนี่ย inform เนี่ยขายได้แล้วเวเฮลคนนี้ขายได้เท่าไหร่เนี่ยราคา quick sell 10,000โอเคนี่ไปก่อนเลยตัวหนึ่งแล้วมาปีลีออนตัวเท่าไหร่ 15,000 15,000ก็ยังดีวะเคลลี่มาละอะตัวนี้มาทีกาเบียลมาเลยอะได้ 15,000 20,000 30,000 ซองเมื่อกี้ 30,000โอเค Prime Mix Player Pack ครับ ใครเอ่ย quick sell ไปเรื่อยๆก็ได้หลายบาทอยู่นะเพื่อนๆก็ค่อยๆสะสมไปนะครับเดี๋ยวก็มีเงินเยอะกันได้แน่นอน Small Prime ไม่ลึกนะครับเดินเงาผ่านหน้า โอ้ยูเรนบันเหรอ83อะ ยูเรนบันจะมีราคาไหมอ่ะ ไม่น่ามีหรอกเนาะอ่ะต่อไปก็จะเป็น77คูณ2นะครับมี3อันนะ เงาผ่านหน้าปีกขวาบราซิลพรีเมียร์ลีกหญิงแมนซิตี้นิโคลี่ใช่ไหม เราจำเธอได้นะนิโคลี่ไปอยากได้ลายาตัวตั้ง 40,000นะเพื่อนๆอันนี้สุดท้ายนะครับ เงาหมดเลยเงาผ่านหน้าหมดเลย เอ้ย ไม่เอา EDC มาให้ผมวะ EDC มาหน่อยก็ไม่ได้นะเป็นมอร์แกนกิฟต์ไว้นะครับโอเคเสร็จแล้วตอนนี้ผมมีเงินอยู่ทั้งหมด 68,500 coin นะครับโอเคเพื่อนๆมาดูนักเตะที่ผมจัดทีมมาเลยครับว่ามีใครบ้างนะเริ่มจากผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นเกปาอาซิลบาราก้านะครับผู้รักษาประตูคนใหม่ของอาร์เซนอลนะที่มาเป็นมือ2นะก่อนที่เราจะอัปเกรดเป็นรายาในอนาคตนะแบ็คขวาก็จะเป็นเจเรียนทิมเบอร์นะครับซื้อมา850 coin นะต่อมาก็จะเป็นเลียวิลเลียมสันรองกัปตันของทีมอาร์เซนอลหญิงนะครับยังไม่มีซาลิบาก็ใช้เธอคนนี้เล่นไปก่อนได้มีจิ้งจอกทองด้วยนะครับผมซื้อมา 6,400 นะส่วนกองหลังอีกคนนึงก็เป็นกาเบรียลมากาเยนส์ครับกองหลังที่จัดสูงที่สุดของอาร์เซนอลแล้วแต่ราคาไม่ค่อยแพงเพราะว่าวิ่งค่อนข้างช้านะครับ pace แค่64เท่านั้นเองแต่ผมก็คิดว่าน่าจะเล่นได้แหละไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับซื้อมา 9,000 นะต่อมาก็จะเป็นคาราฟิโอรี่นะครับซื้อมา800นะ stat น้อยมากเลยอะตรงกองกลางนะครับก็จะเป็นมาร์ตินซูบิเมนดี้นะครับอันนี้เดี๋ยวจะมีการ์ดพิเศษมาด้วยนะเหมือนว่าจะมาเป็น SBC เพื่อนๆ stat ประมาณ 85 86 อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้ามาเมื่อไหร่เรา unlock เข้าทีมกันแน่นอนนะครับซื้อมา800นะอีกคนหนึ่งก็จะเป็นเดคเคนไรส์ตัวแรกที่ผมซื้อมาในทีมนี้เลยนะครับซื้อมา 20,000 นะ stat 87 นั่นเองนะครับกองกลางตัวรุกก็เป็นมาติโอเดกาดที่เราเปิดได้กันเมื่อกี้นะครับตัวนี้นะถ้าจะซื้อจริงๆก็ตัวละประมาณ10,000นะครับก็วิ่งค่อนข้างช้าเลยได้ส่งทะลุช่องทองน่าจ่ายบอลกันมันๆเลยนะครับต่อไปก็จะเป็นโคอี้เคลลี่ปีกขวาอาร์เซนอลหญิงนะครับผมซื้อมา 7,000 นะปีนี้เธอใส่87 เลยนะครับผมชอบเล่นการ์ดเธอแล้วนะตั้งแต่ปีที่แล้วในภาค FC 25 แล้วนะครับส่วนกองหน้าก็เป็นอเล็กเซียรัสโซนะครับยังไม่มีเงินซื้อโยเคเรก็ใช้รัสโซไปก่อนถ้าฮาวเวิร์ดมันจะเหนื่อยเกินตัวนี้ก็ใส่89 เลยนะครับเพื่อนๆซื้อมา 14,000นะแล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายก็จะเป็น EDPC เอเซ่นะครับนี่มี trait finishing ครบหลายอันมากๆเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งเอเซ่เนี่ยจริงๆก็เล่นกองกลางตัวรุกกับปีกซ้ายได้นะครับเพื่อนๆแต่มันลงปีกซ้าย LM ไม่ได้ผมก็เลยต้องเปลี่ยนมาเล่นแผนนี้นะส่วนตัวสำรองก็จะมีลุยส์เกลลี่นะครับไคฮาวเวิร์ดโดนี่มานูเอเก้มิเกลมาริโนเลนโดโทรซาเฮกโตเบียรินที่ไปอยู่เบติสแล้ว แล้วก็มีโยเซ่เปเรส กวาดิโอกับเอนโด3คนนี้นี่ใส่มางั้นให้มันครบนะครับเพื่อนๆ ก็ได้ทีมออกมาเป็นเวอร์ชัน1.0 นะ ถือว่าเป็น Arsenal RTG เวอร์ชัน1.0 เลย ก่อนที่ในอนาคตมันต้องอัปเกรดขึ้นไปมากกว่านี้ เคเคเรสต้องมา ซาลิบาต้องมี รายานี่ไม่พลาดแน่นอน รวมถึงการพิเศษที่จะมีเพิ่มเติมตลอดทั้งภาคนะครับ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเดี๋ยวผมก็จะรักษาธีมตรงนี้ไว้นะครับ มีตัวไหนมาก็ค่อยมาอัปเกรดกัน เดี๋ยวเราจะเอาทีมนี้ไปลองเล่นกับเพื่อนๆคนอื่นกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆโดยวันนี้ผมก็จะเล่นแผน 4-2-1-3 นะเผื่อใครอยากปรับตาม เพราะว่าผมยังไม่ได้ทำคลิปแนะนำของแผนนี้ไว้นะเผื่อใครอยากเล่นเหมือนผมก็ลองตั้งตามตรงนี้มาได้นะครับผมก็จะใช้เป็น Build Up Style Balance Defensive Approach High นะครับ ส่วนเรื่อง Role ก็จะประมาณนี้นะ ตรงกองหน้านี้เพื่อนๆตั้งเป็น Advanced Forward ได้เลยนะ แต่ผมใส่อันเนี้ยเพราะว่ารัสโซ่เขามี Low Poacher Double Pass นะ ทางซ้ายทางขวา Roaming Inside Forward นะ กลางรุกตั้ง Playmaker คู่กลางก็ Deep Line บวก Build Up แบ็กซ้ายแบ็กขวาก็ Full Back Balance กองหลังก็ Defense Defense แล้วก็ประตู Goalkeeper Defense นะครับลองไปปรับกันดูนะแล้วเดี๋ยวไปเล่นกันเลยครับ Let's go ผมก็ได้เซตมาที่เรียบร้อยแล้วเบอร์นักเตะอะไรครบถ้วนทั้งหมด
Me to provide expert analysis is Stuart Robson.
อันนี้คือทีมที่ผมเจอ นะ
And what we have coming up for you is FUT Rivals action.
ได้เลย โอ
Tell us about your pre-match thoughts.
้ เอมโบโม อีติกิเก้ตอนนี้มีคริสเตียนมอสเคล่ากับลูอิสเกลลี่ลงมาด้วยนะ
Well, as always, I They're a potent front three, no doubt about that.
แต่เมื่อกี้ โชว์เหวอไปทีเองแล้วผม อ๊บโอ้โหตรงนี้จ่ายมาสวยมากไปนะโดนนำไปแล้ว3 นาทีเอง
Yeah, great bit of skill. Really getting stuck in. Nice weight on the pass.
มาตีเสมอรัสโซ
They were
เอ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 ไม่ธรรมดานะคนนี้
So
สวยๆครับ
once more on the back of that very important equaliser. 1-1. And covering tremendous ground here. Very timely interception.
บริการ
He has teammates around him.
ตัวนี้เลยตัวนี้เลย ตูบีเมนดี้ วิ่งมาเข้าช่องหูได้กาจ่ายมาสวยแม่ได้เพราะส่งฮารุช่องท้องนี่แหละเพื่อนๆมาถึงมีลูกเวอร์แบบนี้ได้ สวยมาก ถึงเคลลี่เฉย และซูบีนี่คือวิ่งเข้าช่องเลยนะกลางรับของผมคนนี้ ฝั่งนู้นถึงก็ต้องเลี้ยงมาตัวเดียวเลยนะครับ ใจร้อนเกิน เอามาจ่ายอย่างเดียวแต่ก็ถามว่าจังหวะควบมาช้าขนาดนั้นไหม ก็ นิดนึงแต่โดนตีเสมอแล้วลูกนี้ ทำไมโดนง่ายจังเลยลูกนี้ นิดนึงแต่แบบใส่เค็มไปก็พอช่วยได้ โอ้มาดิ เอเซ่ โอ้โหคารูลูยังมาบล็อกอีกครับลูกนี้น่าเสียดาย ไบอันเอมเบโม โอ้โหโดนนิ่มๆเลยนะครับ 3-2มา อยู่ในจุดที่ไม่ล้ำหน้าแบบพอดีด้วยนะ โอ้โหได้การยิงด้วยขวาด้วยความที่ weak foot แค่2ดาวเนี่ย ยิงไม่ดีเลยซ้ายตายขวาล่อแร่เลย อุ้ยมอสเคล่าดีครับ ไปแล้ว เฮ้ยจริงปะเนี่ย เหลือจะเชื่อ ลูกนี้โอเดกายิงเข้านะครับเป็นวิธีเดิมกับลูกเมื่อกี้เลยแต่มันยิงออก 4-3 ยังไม่จบครึ่งแรกเลยยิงกันไป7ลูกแล้ว Yes <laughs> วู้โกเมชชีจริงๆนะครับ นี่แหละ ไม่มีเกียร์เคเรสก็ลัสโซ่นั่นแหละเพื่อนๆลองซื้อไปเล่นกันดูนะน่าจะชอบกันได้นะ ถ้าใครไม่รู้จะใช้กองหน้าตัวอื่นมันแพงเหลือเกินเนี่ย ตัวเทพแพงเหลือเกินลองลัสโซ่ดูอาจจะถูกใจก็ได้นะ ผมนี่ไม่รู้เลยอ่ะผมจะนิยามว่าเธอเล่นเหมือนกองหน้าผู้ชายคนไหนอ่ะผมนึกไม่ออกเลยอ่ะ <laughs> มันเหมือนใครวะ ไปอีกแล้วลาโซ่ ไม่ โดนเสาอีก อู้ลุยส์เคลลี่
Really good build-up.
เอาเรื่องอะน้องไม้
Product.
จบเครื่องแรกพี่ช็อตนี้ก่อนเขาออกไปแล้วขอบคุณครับมาครับเพื่อนๆอีกหนึ่งเกมนะถ้าชนะตอนนี้สวยๆว่าจะเป็นตาสุดท้ายของคลิปวันนี้แล้วนะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงและนี่คือทีมที่ผมเจอนะ
And it really is an
คือตำแหน่งมันอาจจะดูเหมือนงงๆนิดนึงนะเพื่อนๆจริงๆมันบั๊กเฉยๆนะครับเพื่อนๆคนอื่นเขาก็ไม่ได้จัดแบบใส่ผิดตำแหน่งนี้หรอกถ้าเจอก็ไม่เป็นไรนะก็คิดซะว่าอย่างเมื่อกี้ที่เขามีตัวกองหลังไปอยู่แบ็คแบ็คไปอยู่กลางอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะงงๆกันหน่อยก็จริงๆมันสลับกันนิดเดียวนะครับฝั่งนู้นมีแฮร์รี่เคนด้วยนะ มาเจอถูกเกมจริงๆเราต้องเน้นเป็นพิเศษนะ อุ๊ย ว้า
Getting in the way of that
อู้ มาจากไหนเนี่ย
Try out there.
มีความเป็น match winner จริงๆเลยนะเนี่ยฮะ
Well, here we can see it again.
มาจากไหนไม่รู้อยู่ดีก็เข้าช่องมาเฉย
And he makes no mistake with the finish.
อ๋อใจเย็นๆทิมเบอร์สวยครับ
Saw the situation developing.
โอเดกาดเอ้าผมไม่น่าใจอย่างนี้เลยผมขอโทษ
Martin Ødegaard.
โอ้โหเสียงตัวลอยขนาดนี้
Got one.
เอื้อน มาจุดโทษ และคนยิงก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะโคอี้เคลลี่เหมือนเดิมนะครับดูท่ายิงจุดโทษของเธอนะนี่ท่ายิงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับโอ้โหและยิงจุดโทษคมจริงๆเป็นท่ายิงจุดโทษ signature ที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ชีวิตจริงก็ยิงแบบนี้เลยนะเพื่อนๆลองไปดูใน YouTube กันได้นะครับ น่ารักมากๆ
McAllister. The ball with Rodri. Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
เรี ยวิลเลียมสัน เรียวิลเลียมสันขออนุญาตลากขึ้นมาเองนะเป็นกองหลังที่เล่น
Looking pass.
กองกลางได้นิดหน่อยลัสโซ่ลูกนี้สวยๆเลย
And that might be the goal that makes
Take your time
Well, that's
โอเค
they wanted.
10 นาทีเท่านั้น
Can't lose from here.
ที่มาลงตัวจริงๆ
Played over.
โอ้โห
The concession.
ผมโดนตีลังกาใส่เฉยเลยนะครับ
Alert intervention. A creative look about this. Might be a chance here.
ไม่น่ายิงเสาแรกเลย
Notch goalkeeping.
Well, what can you say? That is absolutely brilliant from the keeper.
ว้าว
Another goal.
ว้าวกัปตันเอาเรื่องลูกนี้ก็ยิงสวยมากๆนะ 4-1
Declan Rice.
เอเซ่
This looks interesting.
สปิมันดี้ โอ้เคลลี่มาเป็นลูกที่5เลยนะครับสุดยอด มาซ้ายทีขวาทีเอาเราส่งให้ใครนะ โดนสวนกลับโดยแฮร์รี่เคนหรือเปล่า
Well, they might be able to
ช้าขนาดนั้นอย่าวิ่งเพื่อนอย่าพยายามอย่าฝืนมันไม่ได้วิ่งเร็วอย่าฝืนมันวิ่งได้แค่นั้นแหละ ไอ้กองหน้าคนเนี้ยมันช้ามันไม่ meta หรอกเพื่อน ไม่ต้องให้คนอื่นวิ่งแทนนะ
Thought they were onto something there.
พยายามจะเอาแฮร์รี่เคนกระชากใหญ่นะ
Well, he prevented it
มันช้าไงเห็นไหมล่ะเพราะงี้ไงก็ถึงไม่เล่นกันนะ ไม่ได้หรอกในเกมนี้ต้องการความเร็วไว้ก่อน
Promising pass.
โอ้
Oh, it might happen for her here.
ลาโซ่เหมือนกันฝั่งนู้น <laughs> โดนลาโซ่ยิงเหมือนกันดูโหจริงเนี่ยยิงไปถึงฝั่งนู้นเลยคิดดู
Could be dangerous.
มันช้ามันช้ามันช้าใช่ไหมล่ะเพื่อนมันช้า
And the whistle is sounded for...
ใช้ตัวอื่นเถอะเพื่อนเชื่อเราดิไอโยเซ่ยังเก่งกว่าอีก ไอโยเซ่เปเรสอ่ะมันพลิกไม่ออกใช่ไหมล่ะ ใช่เราเข้าใจดีเลยเราเคยลองมาแล้วมันไม่ไหวเว้ย ประกาศเก็บมาอีก ไรส์
Oh, managing to beat him.
โอ้โหคมมากเพื่อนๆคมจริงๆอะขอบคุณมากๆคือที่แรกอะผมไม่ได้นึกถึงลาโซ่เลยนะตอนที่ผมเริ่ม EP ผมนึกว่าผมต้องใช้ฮาวเวิร์ดแล้วแต่ผมตั้งใจว่าเคลลี่กับวิลเลียมสันนะผมสนใจแต่พอเอ้ยเงินมันเหลือพอดีเลยนะครับที่แรกคิดว่าซื้อโอเดการ์ดไรก็จะหมดบนโชคดีที่หลายๆอย่างมันเป็นใจด้วยไปเปิดแพ็คจากนั้นก็ได้เงินเพิ่มมาเลยพอที่ทำให้เรามาซื้อลาโซ่ได้ซึ่งก็เป็น game changer เลยนะครับก็ทำให้ผมขึ้นดิวิชั่น7ด้วยนะจาก win เมื่อกี้นะครับเดี๋ยวไปสรุปกันเลยว่าวันนี้เป็นไงกันบ้างนะครับและสำหรับ Arsenal RTG EP 3 ก็ขอจบลงที่ตรงนี้นะเพื่อนๆดูทีมผมสิหลังจากที่ผ่านช่วงต้นคลิปไปจากที่เป็นมิโตมะจากที่เป็นตัวนู้นตัวนี้นะครับได้อัปเกรดออกมาเป็นทีมหน้าตาประมาณนี้เลยสำหรับ EP 3 และหลังจากนี้นะครับหน้าที่ของผมก็คือการอัปเกรดทีมนี้ไปเรื่อยๆเริ่มเก็บเงินเริ่มเปิดแพ็คตามล่าหานักเตะอาร์เซนอลคนอื่นๆเข้าทีมกันและพัฒนาทีมนี้ต่อไปนะครับเดี๋ยวอนาคตเนี่ยมันก็จะมีนักเตะการ์ดพิเศษของใบอื่นๆเพิ่มขึ้นมาซูบิเมนดี้เนี่ยก็กำลังจะมาในสัปดาห์นี้นะเพื่อนๆเห็นว่าจะมาเป็น SBC ด้วยน่าจะเอามาอัปเกรดได้แน่นอนนะครับซึ่งการทำทีมเกม Ultimate Team ก็จะเป็นประมาณนี้แหละไม่ว่าจะเป็นการแลกนักเตะ SBC การ Evolution นักเตะซึ่งเดี๋ยวผมจะไปเริ่ม Evo นี่ผม Evo เกปามาตัวนั้นระหว่างที่กำลังเล่นในวันนี้อยู่นะครับหรือว่าการอัปเกรดจากการซื้อก็ได้นะครับจากของรางวัล Rival ของรางวัล Squad Battle ต่างๆนานาก็ค่อยๆทำทีมไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งมาเล่นเนี่ยถ้าเกิดสมมติเป็นมือใหม่จริงๆอ่ะการจัดทีมฟูลแบบนี้ก็สนุกดีนะเพื่อนๆช่วงต้นๆอ่ะมันยังไม่ได้เจอทีมตึงมากๆหรอกเพื่อนๆยังไม่ได้เจออานายังไม่ได้เจออองรี หรือจะไปเจอกูลิตเบียร่าตอนนี้หรอกช่วงนี้เพื่อนๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมประมาณนี้กันไปตัวทองมันก็ยังพอได้อยู่สำหรับตัวไหนที่พอเล่นได้เนี่ยเพื่อนๆก็ลองเลือกๆดูนะไม่ต้องเป็น full ทั้งหมดแบบนี้ก็ได้เพื่อนๆก็จะจัดสัก4ตัว5ตัวในทีมที่ตัวเองชอบก็ได้ แล้วที่เหลือก็ประกอบตามตัวให้เราเปิดได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ค่อยอัปเกรดทีมไปเรื่อยตัวผมเองอะผมแทบจะเปลี่ยนทีมทุกวันเลยนะโดยเฉพาะไอดีหลักอะถ้าแบบมีเงินให้เปลี่ยนก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆหรือว่าแบบทำทีมไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาเล่นตอนที่ช่วงเทศกาลใหม่มาด้วยนะเดี๋ยวมาทำทีมกันต่อเปิดแพ็คลุ้นหานักเตะกันต่อในช่วงเทศกาลหน้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าวัน promo ใหม่เข้าพรุ่งนี้แล้วเนี่ยมันน่าจะมี quest อะไรมาให้ทำอีกเพียบแน่นอนก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันนะครับเพื่อนๆสำหรับ EP นี้ก็เท่านี้เลยนะยังไงขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูมาจนถึงตอนนี้เดี๋ยวเจอกันทีใน EP หน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม FC 26 โหมด Ultimate Team หรือใครสนใจจะเติม point เขียวราคาถูกเนี่ยที่ร้านก็มีจำหน่ายอยู่นะเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากช่องบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าเดี๋ยวเขาจะแถม coin เพิ่มอีกด้วยนะเพื่อนๆคนไหนเข้าไปซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ